ผมมีแมวครับ นี่แมว
ผมตั้งชื่อให้ว่าทองแท้
เมียว มอแมนมันคือน้ำทอง น้ำทอง เฮ้ย โอ้ยบาร์บี้ตกเลย
แสดงความรู้สึกด้วยดีใจไหมได้แมวมา
ใช่ดีใจ ดีใจได้แมว
เป็นครั้งแรกในชีวิต
ใช่ไม่เคยจับแมวเลยเคยจับแต่แมวตาย
เป็นครั้งแรกในชีวิตรู้สึกตื่นเต้นดีใจ
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน
บอกมาเลย
ดีเลยนะ ที่เรามาขายของตาย เหมือนไม่ได้ไปขายแบบขาย ยาย เลือกมา
อ่านะครับนะมันจับได้
เอาน้ำใส่ให้มันเลือกมา
มัน
แสง
มันควรนิดนึง
ยิบเลยล่ะ
ดิบเลยเอาน้ำใส่
นะครับ
โต๊ะกินโต๊ะกิน
แบบนี้ ผมแค่มาอัดคลิปแค่นี้เองนะครับผมจะ ลาก่อนนะครับ